สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกาหลีเกาใจเช่นเคยนะคะ อ่า วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้แอปคูปังสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ส่วนมากก็จะใช้แอปนี้ในการสั่งซื้อสินค้านะคะ แอปนี้ก็จะเหมือนกับพวก Shopee Lazada ที่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ วิธีการสั่ง อันดับแรกเพื่อนๆต้องโหลดแอปคูปังเข้ามาก่อนนะคะ ก็คือแอปสีแดงๆตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจิ้มเข้าไปดูนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วก็จะมีแต่ภาษาเกาหลีนะคะ อืม ช่องบน ช่องบนคือเป็นการค้นหาสินค้าที่เราต้องการออเดอร์นะคะ อันนี้ก็เคยค้นหาไว้แล้วนะคะ อย่างวันนี้จะมาสั่งน้ำหอม น้ำหอม ยอจายังซูนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ อยากจะสั่งน้ำหอม เผอิญน้ำหอมหมด อันนี้เราก็ดู เลื่อนดูแบรนด์ที่เราชอบ แล้วก็จะมีราคา ก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าถึงวันไหนอันนี้เราก็เลือกเลือกไปเลยนะคะ ลองเลือกดูก่อนเนาะ ถ้าเราชอบเราค่อยจิ้มเข้าไปนะคะ อืม ได้แล้วนะคะ เราจะเลือกลังโคมตัวนี้นะคะ ลองจิ้มเข้าไปดูก่อน จิ้มเข้ามาที่หน้านี้มีดาวบอกด้วยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นช่องรีวิว ก็มีให้ห้าดาวให้สี่ดาว โอเค แล้วก็มาช่องนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านะคะว่ามีกี่ มิลลิลิตร บ้าง สำหรับลังโคมตัวนี้ก็จะมี ห้า มิลลิลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โอ้ ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ ส่วนมากเราจะสั่งแค่ตัวนี้ สองหมื่น เก้าร้อยห้าสิบ วอน มันจะเป็นขนาดเล็กพกพาใส่กระเป๋าได้นะคะ เราเลือกตัวนี้ อันนี้สอนวิธีสั่งแต่ว่าตัวเองก็เลือกจริงๆเลยนะคะ <laughs> อ่า เอาราคามันลดลงนี่ ตัวนี้เหลือ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ วอนนะคะ เสร็จแล้ว อ่า โทชาเขาบอกด้วยนะคะว่าถึงวันไหน สินค้าจะมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ ฮวาโยอิล เสร็จแล้วที่คลิกที่พาโรกุแมนะคะ ก็ซื้อแปลว่าซื้อตอนนี้เลย พาโรกุแม แล้วก็ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บ ก็มาดูรายละเอียดนะคะ ราคา สินค้ารวมแล้วเท่านี้ อ๋อ ยังไม่ได้รวมเนาะหน้าแรก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ เพิ่มอีก สามพัน วอนนะคะ เป็น สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ วอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจิ้มตรงนี้ คาเชฮากีนะคะ แปลว่าชำระเงิน แล้วก็จิ้มเข้าไปเลย วิธีชำระเงิน แล้วก็มาคลิกตรงล่างสุดเลยนะคะ คลิกที่โมทงจังอิบกึมนะคะ ก็มาหน้าชำระเงิน ที่ สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ วอนนะคะ ก็ชำระตามนี้เลย ทีนี้ก็จะมีข้อความส่งเข้ามาเข้ามาแจ้งเตือนเรานะคะว่า อ่า ชำระ สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ วอนที่ ฮานาอึนแฮงหมายเลขนี้นะคะ เราก็เข้าไปโอนเงินเข้าที่หมายเลขบัญชีนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็รอรับสินค้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีวิธีมาแนะนำสำหรับ บางท่านอาจ อา อาจจะไม่รู้ภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าเราจะเซิร์ชหาได้ยังไง ให้เพื่อนๆโหลดแอปนี้มาก่อนนะคะ แอปแปลภาษา ตัวนี้ค่ะ ฟ้า ฟ้าขาวตัวนี้นะ ให้คลิกเข้าไป ก็ อ่า สมมติว่าจะหาน้ำหอมเมื่อกี้นี้ใช่ไหม อ่ะ น้ำหอม มันก็ขึ้นเลยนะคะ
향수.
เนี่ยค่ะ ยังสู ยังสูแปลว่าน้ำหอมนะคะ เมื่อกี้เราค้นหายอจาซังซู ยังสูใช่ไหมคะ อ่ะ สมมติว่าเราจะซื้อรองเท้าอ่ะ เราก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปก่อน อุ๊ย รองเท้า ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ เราก็พิมพ์ไปก่อนรองเท้าใช่ป่ะ รองเท้า เอามันจะขึ้นรองเท้าแต่รองเท้าผ้าใบ จริงๆชินบัน เนี่ย ชินบัน ชินบัล แปลว่ารองเท้า เราก็เอาแค่คำนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเต็มๆมันจะขึ้นไหม อ่ะ เดี๋ยวลองเต็มๆดูก็ได้ มันแปลว่ารองเท้าผ้าใบอันนี้ ก็มาที่หน้าคูปัง มาที่ตรงแว่นขยายนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้ กดค้างเอาไว้นะคะ แล้วก็มาที่คำแรก ฟูชอนอกี แปลว่าแปะหรือวางนั่นเองนะคะ ก็มีรอยแปะไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลองทำก่อนแล้วนะ มันก็จะขึ้นอยู่ อืม ก็เป็นรองเท้าขึ้นมา อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาเกาหลี แปลไม่ได้ เขียนยังไม่ได้นะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการซื้อสินค้าจากคูปัง ยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องเกาหลีเกาใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าการเรียนรู้ภาษาด้วยตัวเองไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย